สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็จะมาเปิดให้ดูว่า อาหารมื้อกลางวันที่ เขา เอามาส่งนะครับในที่ทำงาน มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับอาหาร ที่ดูไบนี่นะครับมื้อเช้าก็กินที่โรงแรมมื้อเย็นก็กินที่โรงแรมส่วนมื้อกลางวันเขาจะทำ lunch box มาให้นะครับก็คือเป็นอาหารกล่องมาให้ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็น่าจะเป็นปลาหรือไก่ สัก อะไรสักอย่างไม่แน่ใจ อันนี้ก็คือข้าว เสร็จแล้วก็มีเค้กนะครับเหมือนจะเค้กกล้วยหอม แล้วก็มีสลัด นะครับ สลัดผัก แล้วก็มี โยเกิร์ตหรือน้ำสลัดอะไรประมาณนี้นะครับ มีน้ำแอปเปิ้ล มีแอปเปิ้ล แล้วก็มีซุป อะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับ ซุปหรือน้ำสลัดน่าจะเป็นซุปนะครับไม่ใช่น้ำสลัดแน่ๆออกเขียวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือมื้อกลางวัน นะครับส่วนมื้อเช้ามื้อเย็นก็ อิ่มอร่อยที่โรงแรมนะครับ ก็แอบมานั่งกินในห้องทำงานนะครับห้อง ระบบควบคุมไฟฟ้านะครับเพราะว่าข้างนอกร้อนที่อาหรับ ที่ดูไบนี่อากาศ ข้างนอกค่อนข้างร้อน แต่ว่าร้อนแบบไม่ ที่ดูไบนะครับอากาศค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่าร้อนแบบร้อนแห้งนะครับไม่ร้อนชื้นเหมือนบ้านเราก็คือร้อนจริงแต่ว่าเหงื่อไม่ออกนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ อันนี้นะครับเมื่อเปิดฝาออกมาหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ข้าวของเขาน่าจะเป็นข้าวจาก อินเดียหรือที่ไหนสักแห่งนะครับ จะเป็นข้าวที่เม็ดยาวมากนะครับแล้วก็ เป็นข้าวที่ไม่มียางนะครับเป็นข้าวแบบร่วนๆนะครับ ส่วนตัวนี้คืออะไร น่าจะเป็นซุป อะไรก็ไม่รู้รสชาติแปลกๆนะครับ แต่ว่ากลิ่นพริกไทยค่อนข้างชัดนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นปลานะครับ โอเคครับอาหารภาคสนามก็ประมาณนี้ครับ